คิดว่าคุณถูกใส่ร้ายกลางโต๊ะอาหาร แต่เพียงแค่คลิปเดียวเปลี่ยนทุกอย่างในบ้าน เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้เพื่อศักดิ์ศรีตัวเอง และทำให้แม่สามีไม่กล้ามองหน้าอีกต่อไป คืนนั้นเป็นมื้ออาหารที่ดูเหมือนปกติที่สุดทุกคนในบ้านนั่งล้อมโต๊ะ มีเสียงช้อนกระทบจานและบทสนทนาเบาๆ ฉันนั่งอยู่เงียบๆข้างสามีรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่ไม่คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งแม่สามีวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะเสียงดังแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทุกคนต้องหันมาฟัง เธอบอกว่าเธอมีเรื่องสำคัญจะพูด และก่อนที่ใครจะถามอะไรเธอก็เปิดหน้าจอแชทขึ้นมายื่นให้ทุกคนดูข้อความที่ปรากฏเต็มไปด้วยคำพูดที่ทำให้ฉันดูเหมือนเป็นผู้หญิงไม่ดีนอกใจลูกชายของเธอเสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้น ฉันเห็นสายตาผิดหวังของญาติบางคน และความสับสนบนใบหน้าของสามี แม่สามีมองมาที่ฉันด้วยแววตาเหมือนผู้ชนะเธอพูดซ้ำๆว่า นี่แหละนิสัยที่แท้จริงของเธอ ฉันรู้สึกเหมือนเลือดในตัวเย็นเฉียบมือสั่นเล็กน้อย แต่ฉันไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เถียง เพราะฉันรู้ว่าแชทเหล่านั้นไม่ใช่ของจริง ฉันค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้หยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาบรรยากาศทั้งโต๊ะเงียบลงทุกคนจ้องมองฉันเหมือนกำลังรอดูว่าฉันจะดิ้นรนแก้ตัวอย่างไร ฉันเพียงแค่กดเปิดคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปแล้ววางโทรศัพท์ไว้กลางโต๊ะ ในคลิปนั้นเสียงและภาพชัดเจนแสดงให้เห็นว่าแม่สามีกำลังนั่งอยู่คนเดียวพิมพ์ข้อความลงใน account ปลอมสลับไปมาระหว่างสองหน้าจอพร้อมพูดกับตัวเองว่าแค่นี้ก็ทำให้เธอหมดที่ยืนในบ้านนี้ได้แล้ว สีหน้าของทุกคนเปลี่ยนไปทันทีเสียงหายใจแรงดังชัด ในความเงียบสามีของฉันมองแม่ของเขาด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนญาติบางคนก้มหน้าลงบางคนส่ายหัวช้าๆแม่สามีรีบคว้าโทรศัพท์กลับเสียงของเธอสั่นพยายามพูดแก้ตัวแต่ไม่มีใครฟังแล้วฉันยืนอยู่ตรงนั้นพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งสงบว่าฉันอดทนมานานแค่ไหนและเลือกเงียบเพราะไม่อยากทำลายครอบครัวแต่ความเงียบไม่ได้หมายความว่าฉันไม่มีความจริง โต๊ะอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกลับเงียบงันเหมือนเวลาหยุดเดินและตั้งแต่วินาทีนั้นทุกอย่างในบ้านหลังนี้ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปความเงียบนั้นหนักอึ้งจนฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นสามีลุกขึ้นยืนช้าๆเขามองฉันก่อนแล้วหันไปหาแม่ของเขาน้ำเสียงที่เปล่งออกมาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาถามว่าเหตุใดต้องทำร้ายคนที่เขาเลือกมาเป็นพระ ฉันนั่งลงอีกครั้งรู้สึกเหนื่อยล้าจนแทบไม่มีแรงพูดแต่ในใจกลับโล่งอย่างประหลาดเหมือนยกของหนักออกจากอกฉันบอกทุกคนว่าคลิปนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจจะใช้แต่ฉันจำเป็นต้องปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะถ้าคืนนี้ฉันเงียบต่อไปฉันคงถูกตราหน้าไปตลอดชีวิต ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งถอนหายใจยาวบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กและความจริงได้ปรากฏแล้วบ้านหลังนี้ต้องเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองสามีเดินมานั่งข้างฉันจับมือฉันแน่นเป็นการจับมือที่บอกว่าครั้งนี้เขาเลือกยืนอยู่ข้างฉันอย่างชัดเจน แม่สามีลุกออกจากโต๊ะช้าๆไม่พูดอะไรอีกเสียงฝีเท้าของเธอดังก้องไปตามทางเดินเหลือไว้เพียงความรู้สึกแตกสลายในใจของทุกคนคืนนั้นไม่มีใครกินข้าวต่อไม่มีใครพูดเรื่องอื่น ฉันมองโต๊ะอาหารที่มีจานข้าววางอยู่แล้วคิดในใจว่าบางครั้งความจริงเพียงคลิปเดียวก็สามารถเปลี่ยนชะตาของทั้งบ้านได้และการลุกขึ้นพูดในวันที่ถูกกดให้เงียบคือความกล้าหาญที่สุดในชีวิตของฉันหลังจากคืนนั้นบรรยากาศในบ้านเงียบผิดปกติหลายวันผ่านไปแทบไม่มีใครพูดคุยกันเหมือนเดิม แม่สามีเก็บตัวอยู่ในห้องไม่ออกมากินข้าวพร้อมหน้าอีกฉันไม่ได้รู้สึกสะใจอย่างที่ใครอาจคิดมีเพียงความเหนื่อยล้าลึกๆและคำถามในใจว่าทำไมเรื่องราวต้องมาถึงจุดนี้ สามีเริ่มเปลี่ยนไปเขากลับบ้านเร็วขึ้นคอยถามไถ่ความรู้สึกของฉันและพยายามชดเชยในสิ่งที่เขาเคยมองข้ามเขายอมรับว่าเขาเคยเชื่อแม่มากเกินไปจนลืมฟังเสียงของคนที่อยู่ข้างเขาทุกวันคำขอโทษของเขาไม่ได้ดังหรือยิ่งใหญ่แต่จริงใจพอที่จะทำให้ฉันน้ำตาซึม เช้าวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังจัดของในครัวแม่สามีเดินออกมาช้าๆใบหน้าของเธอดูอ่อนแรงกว่าที่เคยไม่มีแววแข็งกร้าวเหลืออยู่เธอยืนลังเลอยู่นานก่อนจะพูดขอโทษเสียงนั้นเบาและสั่น เธอบอกว่าเธอปล่อยให้ความกลัวครอบงำปล่อยให้ความหึงหวงทำลายทุกอย่าง ฉันไม่ได้ให้อภัยในทันทีแค่พยักหน้าและบอกว่าความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่จะกลับมาได้ง่ายๆต้องใช้เวลาและการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดแม่สามีก้มหน้าลงรับฟังโดยไม่โต้แย้ง วันเวลาค่อยๆผ่านไปความตึงเครียดเริ่มคลายลงทีละน้อยแม้รอยร้าวยังคงอยู่แต่ทุกคนเรียนรู้ที่จะระวังคำพูดและการกระทำมากขึ้น ฉันเองก็เรียนรู้ว่าความเงียบไม่ใช่ความเข้มแข็งเสมอไปบางครั้งการลุกขึ้นปกป้องตัวเองคือการปกป้องอนาคตของตัวเองด้วย ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครกรบ ฉันเริ่มโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองมากขึ้นออกไปทำงานเจอผู้คนและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้หัวใจตัวเองฉันไม่ปล่อยให้คำพูดหรือสายตาใครมากำหนดคุณค่าของฉันอีกต่อไปสามีเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นเขาเริ่มเคารพการตัดสินใจของฉันและยืนอยู่ข้างฉันโดยไม่ลังเล บางคืนฉันนั่งมองคลิปวิดีโอนั้นในโทรศัพท์ไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่เป็นการเตือนใจว่าฉันเคยยืนอยู่ตรงจุดที่ไม่มีใครเชื่อและฉันเลือกจะไม่พังทลายฉันเลือกจะยืนด้วยความจริง โต๊ะอาหารเดิมยังอยู่สมาชิกในบ้านยังครบแต่อำนาจความกลัวและการกดขี่ที่เคยปกคลุมมันหายไปแล้วเพราะตั้งแต่วันนั้นทุกคนรู้ว่าผู้หญิงที่นั่งเงียบๆคนนั้นไม่ใช่คนที่สามารถเหยียบย่ำได้อีกต่อไปแต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นในวันที่ญาติญาติมารวมตัวกันอีกครั้งเป็นมื้ออาหารใหญ่ครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์นั้นทุกคนดูเกรงแม่สามีหลีกเลี่ยงการสบตาฉันส่วนฉันก็ไม่ได้พูดอะไรมากแค่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสงบ ระหว่างที่กำลังตักกับข้าวแม่สามีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ทุกคนได้ยินเธอบอกว่าเธอมีเรื่องอยากพูดก่อนหน้านี้เธอเคยคิดว่าการควบคุมทุกอย่างคือวิธีรักษาครอบครัวแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามันคือการทำลายเธอหันมามองฉันช้าๆและพูดขอโทษต่อหน้าทุกคนอีกครั้ง บรรยากาศทั้งโต๊ะเงียบไม่มีเสียงปรบมือไม่มีคำปลอบใจมีเพียงความจริงใจที่ลอยอยู่ในอากาศฉันไม่ตอบโต้ไม่แสดงท่าทีแข็งกร้าวแค่บอกว่าฉันหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกในบ้านหลังนี้ หลังจากวันนั้นฉันสังเกตได้ว่าแม่สามีถอยออกไปหนึ่งก้าวเธอไม่ก้าวก่ายชีวิตเราเหมือนเดิมไม่ตั้งคำถามทุกการตัดสินใจของฉันและที่สำคัญเธอไม่กล้าใช้คำพูดทำร้ายฉันอีก ฉันเริ่มเข้าใจว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายอับอายแต่คือการทำให้ตัวเองไม่ต้องก้มหน้าอีกต่อไปฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรเพิ่มเพราะความจริงได้ทำหน้าที่ของมันไปแล้ว บางคืนฉันยังนอนไม่หลับนึกถึงวันนั้นวันที่ฉันลุกขึ้นเปิดคลิปเดียวต่อหน้าทุกคนถ้าตอนนั้นฉันเลือกเงียบชีวิตของฉันอาจจะยังถูกบิดเบือนจนไม่เหลือความเป็นตัวเองและนั่นทำให้ฉันยิ่งมั่นใจว่าการกล้าพูดในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างเราคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริงเวลาผ่านไปหลายเดือนบ้านหลังเดิมยังคงยืนอยู่แต่ความรู้สึกของคนในบ้านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันเริ่มรู้สึกได้ถึงพื้นที่ของตัวเองพื้นที่ที่ไม่ต้องคอยระวังคำพูด ความสัมพันธ์ของเรายังไม่อบอุ่นแต่ก็ไม่เป็นพิษอีกต่อไปมันเหมือนบาดแผลที่แห้งแล้วเหลือเพียงรอยแผลเป็นไว้เตือนใจว่าเคยมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นจริง สามีบอกฉันในคืนนั้นว่าเขาภูมิใจในตัวฉันไม่ใช่เพราะคลิปวิดีโอแต่เพราะฉันไม่ยอมปล่อยให้ความอยุติธรรมกลืนกินตัวตนของฉันฉันยิ้มบางๆและรู้สึกว่าในที่สุดฉันก็ไม่ได้ยืนอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่ได้จบลงง่ายๆเพราะความจริงแม้จะถูกเปิดเผยแล้วก็ยังทิ้งเงาของมันไว้เสมอเงาของเรื่องราวนั้นยังคงตามติดอยู่ในทุกมุมของบ้านฉันเริ่มสังเกตว่าแม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือนแต่บางครั้งสายตาและท่าทีของแม่สามียังคงเต็มไปด้วยความระแวงและความไม่ไว้ใจ บางวันเธอเดินมาข้างๆฉันขอโทษอีกครั้งสำหรับคำพูดและการกระทำที่เคยทำลายความสงบในบ้านแต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกได้ถึงความจริงใจในน้ำเสียงของเธอฉันพยักหน้าเล็กๆและตอบกลับเพียงว่าเรามาเริ่มต้นกันใหม่เถอะ ชีวิตในบ้านเริ่มกลับสู่ความปกติแต่ทุกอย่างถูกวางด้วยความระมัดระวังทุกคำพูดทุกการกระทำทุกสายตาที่แลกเปลี่ยนกันล้วนมีความระลึกถึงความเจ็บปวดที่เคยเกิดขึ้น ฉันยังคงทำหน้าที่ภรรยาทำหน้าที่แม่บ้านและทำหน้าที่ผู้หญิงที่รู้จักปกป้องตัวเองแต่ตอนนี้ฉันทำด้วยความมั่นใจไม่ใช่ความกลัวฉันรู้แล้วว่าความเงียบและความอดทนบางครั้งไม่ใช่ทางออกแต่การยืนหยัดด้วยความจริงและความกล้าหาญคือสิ่งที่จะทำให้ฉันปลอดภัย สามีของฉันคอยอยู่ข้างๆสนับสนุนทุกการตัดสินใจและค่อยๆช่วยปรับความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับแม่ของเขาให้เดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้รอยแผลเก่ายังไม่จางหายแต่ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันมองมันเป็นบทเรียนและไม่ปล่อยให้ใครมากำหนดคุณค่าของฉันอีกฤดูเปลี่ยนไปบ้านหลังเดิมเริ่มเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอีกครั้งแต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความระแวงหรือความกลัวเหมือนเมื่อก่อนทุกคนเริ่มเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันโดยไม่พยายามควบคุมกันและกัน แม่สามีค่อยๆเปิดใจมากขึ้นเธอเริ่มถามไถ่เรื่องงานของฉันชีวิตประจำวันของฉันแม้ยังมีบางครั้งที่สายตาของเธอหนักแน่นเหมือนเดิม แต่ฉันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความเกลียดแต่เป็นความระมัดระวัง ฉันเองก็เปลี่ยนไปฉันไม่อ่อนแอและเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจอีกต่อไปแต่เริ่มแบ่งปันความรู้สึกกับสามีและบางครั้งกับแม่ของเขาฉันเรียนรู้ว่ากา วันหนึ่งฉันและแม่สามีนั่งคุยกันเพียงสองคนเธอพูดถึงความกลัวของตัวเองความอิจฉาความหึงหวงที่เคยมีต่อฉันและฉันก็เล่าให้เธอฟังถึงความเจ็บปวดที่ฉันได้รับเราไม่ได้กลายเป็นเพื่อนทันทีแต่มีความเข้าใจเกิดขึ้นระหว่างเรา สามีของฉันเห็นเหตุการณ์นั้นเขายิ้มเล็กๆและบอกว่าครอบครัวไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีปัญหาแต่หมายถึงการยืนอยู่ด้วยกันเมื่อปัญหามาเยือน ฉันรู้แล้วว่าชัยชนะของฉันไม่ใช่การเปิดคลิปให้ทุกคนเห็นความจริงแต่คือการที่ฉันสามารถยืนหยัดเพื่อความจริงของตัวเองรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองและเรียนรู้ที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้โดยไม่ถูกทำลายจากใครอีก และแม้เรื่องราวเก่าจะยังเป็นรอยแผลในใจแต่ฉันก็เลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันกำหนดชีวิตฉันอีกต่อไปแต่ละวันฉันเต็มไปด้วยความมั่นใจและสันติภาพเล็กๆในบ้านหลังนี้เวลาผ่านไปหลายเดือนเต็มบ้านหลังเดิมค่อยๆฟื้นคืนความอบอุ่นอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นความอบอุ่นที่เกิดจากความเข้าใจและความเคารพไม่ใช่ความกลัวหรือการควบคุม วันหนึ่งแม่สามีเดินมาหาฉันโดยไม่พยายามซ่อนความรู้สึกอีกต่อไปเธอนั่งลงข้างๆและพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจว่าเธอขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมาและแม้จะสายเกินไปแต่เธออยากเริ่มต้นใหม่เธอไม่ได้เรียกร้องความยอมรับหรือขอให้ฉันลืมแต่แค่บอกว่าต้องการสร้างสัมพันธ์ใหม่บนความจริงและความเคารพ ฉันมองตาเธอและตอบอย่างสงบว่าฉันก็พร้อมจะให้โอกาสครั้งใหม่แต่ต้องใช้เวลาและการกระทำไม่ใช่คำพูดเพียงอย่างเดียวเธอพยักหน้าเงียบๆราวกับเข้าใจในสิ่งที่ฉันหมายถึง สามีของฉันยืนอยู่ข้างๆจับมือฉันแน่นเขาไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาของเขาพูดทุกอย่างว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาก้าวก่ายเราอีก หลังจากวันนั้นความตึงเครียดในบ้านค่อยๆคลายลงทุกคนเริ่มพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นแม้ความสัมพันธ์บางส่วนยังไม่กลับมาเหมือนเดิม แต่บ้านหลังนี้กลับมีความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนฉันเองก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันรู้ว่าตัวเองสามารถยืนหยัดและปกป้องตัวเองได้ คลิปวิดีโอที่เคยเป็นเครื่องมือแห่งความตึงเครียดกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนเรียนรู้ว่าความจริงสำคัญที่สุดการเงียบและอดทนบางครั้งไม่ใช่ทางออกแต่การยืนหยัดอย่างมั่นคงด้วยความจริงและศักดิ์ศรีคือชัยชนะที่แท้จริง และในที่สุดบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิงของชีวิตแต่เป็นสถานที่ที่ทุกคนเรียนรู้การอยู่ สามีของฉันยืนอยู่ใกล้ๆเขาไม่พูดอะไรแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจและรอยยิ้มที่ส่งให้ฉันเหมือนบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้กับเธอเสมอ จากวันนั้นบ้านหลังนี้เริ่มมีความสมดุลทุกคนเรียนรู้ที่จะพูดคุยและเคารพกันมากขึ้นแม่สามีเริ่มเข้าใจว่าการก้าวร้าวและพยายามควบคุมใครไม่ได้ทำให้ครอบครัวดีขึ้นแต่ความเข้าใจและความจริงใจเท่านั้นที่สร้างความสงบ ฉันเองก็เรียนรู้ว่าการเงียบและอดทนไม่ใช่เสมอไปทางออกการยืนหยัดด้วยความจริงและศักดิ์ศรีคือสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแรงไม่ว่าใครจะพยายามทำลายหรือใส่ร้ายฉันสามารถยืนหยัดและปกป้องตัวเองได้ ตอนนี้ฉันไม่ต้องกลัวหรือระวังคำพูดใครอีกบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิงแต่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับฉันและคนที่ฉันรักฉันรู้แล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การชนะใครแต่คือการยืนอยู่กับความจริงและตัวตนของตัวเองหลายเดือนผ่านไปบ้านหลังเดิมเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวหรือความตึงเครียดทุกคนในบ้านค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันด้วยความระมัดระวังแต่เต็มไปด้วยความเคารพความเข้าใจและความอดทน ชีวิตในบ้านเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความจริงใจทุกคำพูดทุกการกระทำทุกสายตาที่แลกเปลี่ยนกันล้วนมีหลักฐานอยู่บนความเคารพและความเข้าใจไม่มีใครกล้าพูดจาทำร้ายใครอีกเพราะทุกคนรู้แล้วว่าความจริงสามารถเปิดเผยได้ในทันทีและการโกหกไม่สามารถทำร้ายใครได้ตลอดไป ฉันยังคงทำหน้าที่ภรรยาภาระหน้าที่ในบ้านและทำหน้าที่ของผู้หญิงที่รู้จักปกป้องตัวเองแต่ตอนนี้ฉันทำด้วยความมั่นใจและความสงบไม่ใช่ด้วยความกลัวเหมือนที่ผ่านมาทุกครั้งที่ฉันผ่านโต๊ะอาหารฉันมองไปที่คลิปวิดีโอที่เคยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตมันไม่ใช่เพียงเครื่องมือแห่งความสะใจแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความจริงและความกล้าหาญสามารถเปลี่ยนชะตาของชีวิตได้ แม่สามีเริ่มเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำและเหตุผลที่ฉันยืนหยัดเธอไม่พยายามก้าวก่ายหรือควบคุมอีกแล้วแม้บางครั้งสายตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความระมัดระวังแต่เธอกำลังเรียนรู้ที่จะให้อิสระกับฉันและสามีของฉันอย่างแท้จริง สามีของฉันเองก็เปลี่ยนไปเขาเรียนรู้ที่จะฟังฉันจริงๆไม่ใช่เพียงฟังตามน้ำเสียงของแม่เขาเขากลายเป็นผู้ชายที่คอยอยู่ข้างฉันอย่างมั่นคงสนับสนุนทุกการตัดสินใจและช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างฉันกับแม่ของเข วันหนึ่งเราได้รวมตัวกันทั้งครอบครัวอีกครั้งฉันนั่งเฉยๆแต่ใจเต็มไปด้วยความสงบทุกคนพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงสุภาพและเคารพซึ่งกันและกันแม่สามีหันมามองฉันและยิ้มเล็กๆนี่เป็นครั้งแรกที่เธอไม่รู้สึกอึดอัดหรือพยายามแสดงความแข็งกร้าวอีกต่อไป ในค่ำคืนนั้นขณะที่ฉันนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองแสงดาวส่องลงมาฉันรู้สึกสงบและแข็งแรงมากกว่าที่เคยทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนล้ำค่าให้ฉันเรียนรู้ว่าการยืนหยัดเพื่อความจริงการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและการอดทนในวันที่ทุกคนไม่เชื่อเราคือชัยชนะที่แท้จริง ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกต่อไปเพราะฉันได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วว่าฉันเข้มแข็งพอที่จะเผชิญทุกสิ่งฉันเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวแต่ไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายความสงบและความมั่นคงของชีวิตฉันอีก และบ้านหลังนี้ไม่ใช่แค่ที่พักพิงอีกต่อไปแต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นฟูการให้อภัยและความกล้าหาญบ้านที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวดกลายเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพ ฉันยิ้มให้กับแสงดาวและเสียงลมเบาๆที่พัดผ่านมารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปฉันจะ